คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเคยทำในช่อง V2 V3 นะครับ สมัยที่ช่องนี้ยังโดนแบนอยู่ เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI วันนี้ผมจะมาบรรยายเรื่อง 16 หัวหน้าหน่วยกับความแข็งแกร่งในกองทัพหนวดขาวพอดีมีคนขอมาผมก็เลยจัดให้นะครับ แล้วก็ได้หาข้อมูลมาแล้ว ใช้เวลาต้อง 2 วันกันเลยทีเดียว รวมทั้งเขียนสคริปต์ด้วย ถึงจะมีคนขอมาแค่คนเดียวผมก็ทำนะครับ ถ้ามันไม่ยากเกินไป แต่พรุ่งนี้ผมก็หามาเท่าที่ทำได้ ก่อนเข้าเรื่องต้องขอขอบคุณเฮฮาวันพีชด้วยนะครับ ที่ช่วยโปรโมทช่องผมตลอดเลย แล้วก็ไม่ทิ้งช่องผมกลางทางด้วย โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สมาชิกหนวดขาวทุกคนจะอยู่แบบครอบครัวที่แน่นแฟ้ง ภายใต้สัญลักษณ์และการนำของหนวดขาว โดยทุกคนจะต้องเข้ากลุ่มอย่างเต็มใจ การปกครองแบบครอบครัวของหนวดขาวแบ่งออกเป็น 16 หน่วย แต่ละหน่วยจะมีหน้าที่แข็งแกร่ง รวมกับพันธมิตรฝีมือร้ายกาจจากโลกใหม่ เรือของหนวดขาวมีชื่อว่าโมบี้ดิกนะครับ ท่านผู้ชมสามารถทำแบบทดสอบวันพีชได้ในเว็บเด็กดี ส่วนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมเป็นคนตั้งคำถามเอง ถึงแม้มันจะยากไปหน่อยก็เถอะ แต่มันก็มีเฉลยอยู่นะครับ แต่มันจะมีถูกแค่ 2 ข้อเท่านั้น ท่านผู้ชมต้องตัดสินใจเองแล้วเราว่าจะเชื่อผมหรือเชื่อในตัวเอง โอเค เข้าเรื่องรอบ 2 สมาชิกกลุ่มหนวดขาวมีดังนี้ เอ็ดเวิร์ด นิวเกต เอ็ดเวิร์ด นิวเกตมีอายุ 72 ปี ฉายาหนวดขาว กัปตันกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ผู้ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก และเข้าใกล้สมบัติวันพีชมากที่สุด หนวดขาวมีง่าวชื่อว่าบิเซนโต ซึ่งมีความแข็งแกร่งเทียบเท่าดาบอันดับหนึ่งของโลก ความแข็งแกร่งของง่าวนั้นสามารถรับแมกมาของอาคาอินุ และรับดาบของแซงคูดได้ เมื่อยามที่หนวดขาวถือง่าว ภาพลักษณ์ของเขาจึงดูคล้ายกับเทพกวนอูในเรื่องสามก๊ก ถึงแม้หนวดขาวจะเป็นผู้ที่เข้าใจตัวตนของวันพีซแต่เขาก็ไม่ต้องการที่ครอบครองมันเหมือนโจรสลัดคนอื่นๆ เพราะเขาพอใจกับการได้เป็นสี่จักรพรรดิที่คอยปกป้องพวกพ้องและความภูมิใจของเขาที่ได้สร้างครอบครัวที่ดี กับเกียรติในฐานะนักสู้ที่ไม่เคยหันหลังให้กับศัตรู จนไม่มีรอยแผลที่หลังแม้แต่รอยเดียว ในมารินฟอร์ดหนวดขาวได้แผลมามีดังนี้ แผลมาจากคมดาบ 267 แผล โดนปืนยิง 152 นัด โดนปืนใหญ่อีก 46 ครั้ง ข้อมูลหนวดขาวคงเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้ว ผมขอจบเรื่องหนวดขาวเลยแล้วกัน เรามาเริ่มกันที่หน่วยที่ 1 รองกัปตันและหัวหน้าหน่วยที่ 1 ฟีนิกซ์ มาโก้ มาโก้เกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม เขาเป็นสมาชิกที่อยู่กับหนวดขาวนานที่สุด เรียกได้ว่าเป็นมือขวาของหนวดขาวเลยก็ว่าได้ มาโก้มีใบหน้าออกแนวกวนโอยนิดๆ กับผมสีเหลืองทรงสับปะรด แต่เขาก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี และควรค่าแก่การยกย่องมาก ในด้านฝีมือนั้น แม้ว่ามาโก้จะมีทักษะการต่อสู้ที่ร้ายกาจเทียบเท่ากับพลเอกและเจ็ดเทพโจรสลัด แต่เขาก็เลือกที่จะติดตามหนวดขาวที่เขานับถือมากที่สุด หัวหน้าหน่วยที่ 2 โปโตกัส DS เกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม เอสออกเดินทางเป็นโจรสลัดและสร้างกลุ่มโจรสลัดโพดำด้วยความห้าวของเขาที่ต้องการเป็นใหญ่เอสจึงไปจัดการกับหนวดขาวแต่ก็ไม่สำเร็จแถมเทียบชั้นหนวดขาวไม่ได้เลยสักนิดและยังถูกเชื้อเชิญให้มาเป็นสมาชิกในกลุ่มอีกต่างหากแม้ในตอนแรกจะปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ตอบรับคำเชิญและกลายมาเป็นหัวหน้าหน่วยที่2ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว หัวหน้าหน่วยที่3ไดมอนด์โจสเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนโจสเป็นหนึ่งในโจรสลัดยุคแรกๆของหนวดขาวบุคลิกของเขาเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักคือพวกสู้มากกว่าพูดนั่นแหละครับโจสมีพลังจากผลเพชรไดยะไดยะที่แปลว่าเพชร ชื่อนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าใช่หรือเปล่านะครับ เป็นผลปีศาจสายพารามีเซียที่สามารถเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นเพชรที่มีความแข็งแกร่งมากๆขนาดด้ายของโดฟามิงโกก็ยังตัดไม่เข้าหรือแม้แต่ดาบของมีฮอคที่โดนมาแล้วก็ยังไร้รอยขีดข่วนยิ่งกระสุนปืนนี่ไม่ต้องนับเลยล่ะครับ พลังของโจสอาจจะไม่สามารถใช้ความรุนแรงทำลายได้สิ่งที่จะทำลายได้นั้นอาจจะต้องเป็นอุณหภูมิผมขอสรุปความเก่งแบบง่ายๆเลยแล้วกันเขาสามารถทำให้คอกโคไดกับอาโอคิเลือดออกได้ในการโจมตีครั้งเดียว หัวหน้าหน่วยที่ 4 ซัสเกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคมเขาเป็นคนอัธยาศัยดีและเป็นมิตรกับทุกคนฉายาของเขานักดาบซัส ซัสถูกลอบฆ่าเพื่อชิงผลความมืดยามิยามิและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการล่าของเอส จนนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ที่มารินฟอร์ด ซัสเป็นคนจุดประกายให้เอสเลือกเส้นทางชีวิตสำคัญว่าจะพเนจรถูกตามล่าต่อไปหรือจะเข้าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับกลุ่มหนวดขาวแล้วผจญภัยอย่างอิสรภาพ หัวหน้าหน่วยที่ 5 วิสตา เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ชื่อของวิสตามีความหมายว่าแนวทางซึ่งในนี้หมายความว่าเส้นทางของนักดาบที่ไร้คู่ต่อสู้ ฉายาของเขาคือ Flower Vista เขามีลักษณะคล้ายนักดาบสเปนและแต่งกายด้วยเสื้อประดับเพชรเป็นชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ต่างจากนักดาบทั่วไปสำหรับวิสตาร่างกายที่ใหญ่โตของเขาไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดแต่มันกลับทำให้เพลงดาบของเขามีพละกำลังมากขึ้นหากมีการจัดอันดับนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเชื่อว่าต้องมีชื่อวิสตาติดอยู่ใน 10 อันดับแรกอย่างแน่นอน ในสงครามที่มารินฟอร์ดวิสตามีโอกาสต่อสู้กับมีฮอคเป็นครั้งแรกซึ่งเขาต้องการดวลดาบด้วยมานานแล้วส่วนมีฮอคเองก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ดวลกับนักดาบผู้เลื่องชื่อรายนี้เช่นกันและดูเหมือนว่าวิสตาจะเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในหนวดขาวแล้วด้วย หัวหน้าหน่วยที่ 6 เบลมันโกเกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ผลปีศาจไม่เป็นที่แน่ชัดแต่ข้อมูลที่ผมได้นั้นคือกระเป๋ามายาที่น่าจะเก็บอะไรก็ได้ในนั้นโดยเอาของที่ใส่ลงไปในกระเป๋าด้านซ้ายส่วนด้านขวามีไว้หยิบของต่างๆออกมาให้เรานึกถึงกระเป๋าโดเรมอนเลยครับมันคล้ายๆแต่อันนี้น่าจะมีวันเต็ม ข้อมูลของเบลมันโก้เป็นอะไรที่น้อยมากผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน หัวหน้าหน่วยที่ 7 ลาคุโย เกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน ปรากฏตัวครั้งแรกในศึกมาริฟอร์ด เมื่อสงครามเริ่มขึ้นเขาเป็นคนแรกที่ออกตัวก่อนคนอื่น อาวุธประจำตัวคือลูกตุ้มที่มีลักษณะประหลาด คู่ต่อสู้ของเขาในศึกนี้ก็คือพลเอกคิสรุ แต่ดูเหมือนว่าลาคุโยฝีมือจะต่างชั้นมากเกินไป เพราะทำอะไรคิสรุไม่ได้เลย การที่จะสู้กับสายโลเกียได้นั้นจำเป็นต้องมีฮาคิเกาะ ซึ่งลาคุโยไม่มีทำให้เสียเปรียบอย่างมาก หัวหน้าหน่วยที่ 8 นามู เกิดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม นามูนิสัยของเขา เขาเป็นคนเงียบขรึมพูดน้อยน่าจะต่อยหนัก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยพูด แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีและไม่แพ้คนอื่นๆในกลุ่ม นั่นก็คือความนับถือในตัวหนวดขาวที่เป็นมากกว่ากัปตัน เขาเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่เป็นเผ่ามนุษย์เงือก ร่างกายของเขาประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ โดยเฉพาะส่วนไหล่และลำคอ ทำให้เขาสามารถใช้พลังในการกัดมากกว่าคนอื่นในสายพันธุ์เดียวกัน การต่อสู้ในศึกมาริฟอร์ด นามูไม่ปรากฏตัวในการต่อสู้กับตัวบิ๊กๆให้เห็นกัน จึงทำให้ไม่ทราบถึงสายพันธุ์หรือพลังในการต่อสู้ที่เด่นชัดนัก แต่จากการที่เขาไม่ใช้อาวุธในการโจมตี ใช้แต่เพียงฟันกรามในการกัดและทำลายอาวุธของศัตรู ทำให้เชื่อว่าพลังกายของเขานั้นดีเยี่ยมจนไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาวุธใดๆ หัวหน้าหน่วยที่ 9 เบรนฮาม เกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม เป็นหัวหน้าหน่วยที่มีรูปร่างใหญ่โตโดดเด่น ด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและดูน่าเกรงขาม นิสัยของเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบต่อสู้เพียงลำพังและไม่กลัวตาย ถึงแม้ข้างหน้าจะมี7เทพโจรสลัดก็ตาม และถึงแม้ว่าด้านหลังเขาจะถูกล้อมด้วยกำแพงเหล็ก เขาก็ยังคงสู้ฟาดฟันศัตรูอย่างไม่กลัวตาย ด้วยเพลงดาบที่ทรงพลังและดาบคู่ใจ หัวหน้าหน่วยที่ 10 คูเอล เกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน โดดเด่นด้วยความสามารถในการโจมตีระยะไกล คูเอลมีอาวุธประจำกายเป็นปืนคู่ยิงลูกระเบิด และยิงปืนใหญ่คู่ ที่ติดเฟรมไดอัลที่สามารถใช้เป็นปืนไฟความดันสูง เรียกว่า gun flame หรือจะใช้เป็นยิงลำแสงก็ได้ เรียกว่า gun flash ในการต่อสู้ครั้งแรกตั้งแต่ขึ้นฝั่งได้ เขาก็ต้องรับมือกับ1ใน7เทพโจรสลัดเก็กโคโมเรีย ราชาแห่งเงา แต่เขาก็สู้ได้ไม่นานก่อนที่โมเรียจะต้องถอนตัวไป เพราะได้รับคำสั่งให้ถอยออกมาเพื่อจะปิดล้อมโจรสลัดด้วยกำแพงเหล็ก หัวหน้าหน่วยที่ 11 คิงดิว เกิดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ในสงครามเขาเป็นคู่ต่อสู้เหล่าทหารปืนใหญ่จำนวนมาก ซึ่งแสดงให้เห็นฝีมือของเขาในการใช้หมัดชกลูกปืนใหญ่ให้กระเด็นได้อย่างง่ายดาย และใช้หมัดเหล็กทำลายดาบและอาวุธพวกทหารเรือแตกกระเจิงไปหลายชิ้นเลยทีเดียว นิสัยคิงคิวดูเป็นคนใจร้อนชอบบุกเดี่ยว แม้ภายนอกเขาจะดูเลือดร้อน แต่เมื่อเอสถูกฆ่าเขาก็ร้องไห้ออกมา นั่นแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่อ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ภายใต้ร่างกายที่ใหญ่โตของเขา หัวหน้าหน่วยที่ 12 ฮารุตะ เกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ เป็นนักดาบที่มีลักษณะภายนอกดูคล้ายเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ผอมบาง และเสียงก็คล้ายเสียงผู้หญิงอีกด้วย ซึ่งนั่นเป็นเพียงการคาดเดาจากลักษณะภายนอกเท่านั้น ฮารุตะมักชอบใส่เสื้อในแบบทหารม้าในศตวรรษที่ 16 โดยประกอบไปด้วยเสื้อที่มีลักษณะป้องที่ไหล่สีเขียวและขาวเป็นหลัก นิสัยของฮารุตะไม่ปรากฏให้เห็น แต่ดูท่าเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองน่าดู ฮารุตะมีความสามารถในการเป็นนักดาบที่มีความคล่องแคล่วสูง และมีความรวดเร็วในการออกดาบ ถึงขั้นสร้างกระแสคลื่นดาบที่เฉียบคม สายลมที่เกิดนี้สามารถตัดลูกปืน หรือกระสุนปืนที่พุ่งตรงมาหาเธอให้เป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดาย หน้าที่หลักของเธอที่ได้รับจากหนวดขาวคือการช่วยคุ้มกันลูฟี่ในการต่อสู้พลเอกคิสรุและพลเอกอาคาอินุ หัวหน้าหน่วยที่ 13 แอสมอส เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม แอสมอสมีฉายาว่ากระบือน้ำ เป็นหัวหน้าหน่วยอีกคนที่มีรูปร่างใหญ่โต สวมใส่เสื้อผ้าคล้ายชุดเกราะโรมันโบราณ โดยเป็นเกราะเหล็กสีเทาและทอง เขาเน้นป้องกันลำตัวเป็นหลัก นิสัยของแอสมอสนั้นดูขัดกับลักษณะภายนอกของเขา เขาเป็นคนห่วงใยในชีวิตคนอื่น ห่วงใยลูกน้องและพวกพ้อง โดยเฉพาะเมื่อเห็นออสการ์กำลังถูกโดฟามิงโกฆ่า เขาก็พยายามขัดขวาง ถึงแม้จะรู้ว่าสู้โดฟามิงโกไม่ได้ก็ตาม หัวหน้าหน่วยที่ 14 สปีดจิรุ เกิดเมื่อวันที่ 6 เมษายน เป็นคนตัวเล็กและเตี้ย ซึ่งดูจากภายนอกแล้วเหมือนจะไม่ร้ายกาจ แต่ด้วยรูปร่างที่เล็กทำให้เขาสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วเป็นพิเศษ บนอ่าวที่มารินฟอร์ด เขาต้องรับมือกับพลเอกคิสรุ เขาแสดงให้เห็นถึงความเร็วอันน่าทึ่ง โดยเขาสามารถหลบแสงเลเซอร์ที่คิสรุยิงมาได้ และยังคงมีส่วนร่วมในการต่อสู้อีกหลายครั้งกับพวกทหารเรือพลโท โดยเขาใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่ บวกกับความสามารถในการใช้ทวนพุ่งเข้าใส่ศัตรูอย่างไม่ทันตั้งตัว หัวหน้าหน่วยที่ 15 ฟอสซ่า เกิดเมื่อวันที่ 15 เมษายน เป็นชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างใหญ่และเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ สัญลักษณ์วงกลมด้านบน 3 วง คือกลุ่มย่อยในสังกัดอีก 3 กลุ่มนั่นเอง ฟอสซ่าเป็นแนวหน้ากองกำลังหนวดขาวในการบุกขึ้นฝั่ง โดยแสดงความสามารถพิเศษในการจุดไฟที่ดาบด้วยซิก้าของเขา การต่อสู้ในฐานะหัวหน้าของฟอสซ่านั้นดุดันและรุนแรงมาก หลังจากการต่อสู้จบลงฟอสซ่าก็รู้สึกเจ็บแค้นในการกระทำของหนวดดำอย่างมาก ที่เป็นต้นเหตุให้หนวดขาวต้องตาย และเขาประกาศว่าจะตามล้างแค้นหนวดดำให้ได้ ไม่ใช่แค่ฟอสซ่าที่แค้นนะครับ ผมก็แค้นมันเหมือนกัน หัวหน้าหน่วยที่ 16 อิโซ ไม่ใช่อิโซนะครับ อินะครับ มันไม่ได้ออกเสียงเหมือนอิส แต่คืออิ มันคล้ายกับของอิโซของคุจิโทระ อิโซเกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม มีลักษณะโดยทั่วไปดูแปลกตาคล้ายผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยรูปแบบเหมือนกับเกอิชาของญี่ปุ่นที่ประกอบไปด้วยกิโมโนสีชมพู ทรงผมและการแต่งหน้าในแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม ชื่ออิโซอาจจะมาจากชื่อของซามูไรที่มีฝีมือร้ายกาจและมีชื่อเสียงติดอันดับ1ใน 4 ของสมัยเอโดะ ชื่อว่าโอคาดะอิโซ มีชีวิตอยู่ในช่วงปีคศ 1832 ถึง 1865 อิโซมีความสามารถในการใช้ปืนสั้นคู่ที่มีความแม่นยำสูง โดยเขาแสดงให้เห็นถึงความร้ายกาจในการยิงทะลุดาบของพวกทหารเรือ และสามารถโจมตีพวกทหารเรือได้อย่างแม่นยำ โดยไม่พลาดถูกพวกเดียวกัน หากดูคำกล่าวของจินเบย์ทำให้คิดได้ว่าอิโซอาจจะมีพลังผลปีศาจที่ช่วยทำให้เขาสามารถเพิ่มขีดพลังในการใช้อาวุธให้สูงมากขึ้น หากดูการต่อสู้ที่ใช้อาวุธปืนเพียงอย่างเดียว และมีความแม่นยำสูง เขาอาจจะควบคุมทิศทางได้ดั่งใจก็เป็นได้ เป็นไงกันบ้างล่ะครับกับ 16 หัวหน้าหน่วยกับความแข็งแกร่งในกองทัพหนวดขาว ทีนี้พวกเราก็รู้แล้วว่า 16 หน่วยมีใครบ้าง ท่านสามารถติดตามดูคลิปใหม่ๆได้ โดยการกดติดตาม หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe ทีนี้ท่านก็รอผมทำคลิปและอนิเมะอื่นๆได้แล้ว และอย่าลืมไปกดไลค์เพจผมด้วยนะครับ